สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่บางแสนอีกเช่นเคยค่ะเพื่อนๆ ก็พามาชมบรรยากาศภาพ วิวทะเลอีกเช่นเคยค่ะเพื่อนๆ วิวทะเลก็ยังคงความสวยงามค่ะเพื่อนๆที่บางแสนนะคะ บางแสนชลบุรีค่ะเพื่อนๆ ก็สวยงามเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ใช่วันหยุดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คนก็จะเงียบๆหน่อยค่ะ เพราะว่าส่วนมาก นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์กันค่ะเพื่อนๆ แล้วก็วันหยุดหัตถฤกษ์ วันหยุดตามปฏิทินนะคะเพื่อนๆ ถ้าวันธรรมดาก็จะแบบนี้แหละค่ะ ก็จะคนก็จะน้อยหน่อยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็เป็นส่วนตัวดีค่ะ ถ้าเรามาเที่ยววันธรรมดาค่ะเพื่อนๆ คนไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ คนจะเยอะค่ะเพื่อนๆ เต็มหาดไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะไปหมดเลยค่ะ ยิ่งหน้าร้อนนี่ยิ่งเยอะเลยค่ะคน แต่ วันธรรมดาเราก็ได้เปรียบหน่อยเพราะว่า คนไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ คนไม่เยอะ ก็ได้ถ่ายภาพวิวก็สวยงามค่ะเพื่อนๆ ดูเหมือนเป็นธรรมชาติ ที่ยังไม่มีใครมาถึงนะคะเพื่อนๆ <laughs> ก็สวยงามค่ะเพื่อนๆ เหมือนหาดส่วนตัวเลยค่ะ คนนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ ไม่เยอะค่ะ พ่อค้าแม่ขายกางเต็นท์กันก็ คนก็ปะปายค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ค่อยมีคนนั่งเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่เยอะค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็แบ่งเป็นโซนๆค่ะเพื่อนๆ โซนที่กางเต็นท์บ้าง แล้วก็โซนที่ให้เราปูเสื่อนั่งได้นะคะเพื่อนๆเขาก็แบ่งโซนให้เราค่ะ สวยงามค่ะ บางแสนยังคงความสวยงามนะคะเพื่อนๆ คนไหนอยากมาเที่ยวก็พาครอบครัวมาได้ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทะเลบางแสนชลบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ